น้องแซนแม่ขอร้องหน่อย นะน้องแซนแม่ขอร้อง นะ ไม่มีใครเชื่อน้องแซนแม่ขอร้องเลยสักคนหนึ่ง นะครับ ดังนั้นเนี่ย อย่างที่ผมบอกครับว่า คนหนึ่งเนี่ยไปออกโหนกระแสจักรแร้เปียกเลย อีกคนหนึ่ง เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ในรายการโหนกระแส ผมนึกบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย วันนี้ มีคนเครียดเข้าโรงพยาบาล เพื่อความยุติธรรมให้กับแตงโม แตงโมไม่ใช่ ตกท้ายเรือตายแน่นอนแตงโมไม่ใช่นั่งปัสสาวะตกท้ายเรือตายแล้วก็โรเบิร์ตไม่ใช่ขับเรือกระชากจนทำให้แตงโมตกท้ายเรือตาย นี่คือโจทย์ของตำรวจตั้งแต่แรกแล้วฟังคำพูดแซนมาว่า นะดูตาแซน นะ ดูตาแซน เนี่ยแซนบอกว่า แตงโมจับขาแซน แล้วแซนบิดตัวแตงโมตกน้ำเลย จับกาบเรือด้านขวาไอ้เดินด้านซ้ายโทษทีนะดูตาแซน เห็นไหม นี่คือสิ่งหนึ่งที่ตำรวจเชื่อ แต่คนไทยเกือบทั้งประเทศไม่เชื่อนายแซนเพราะอะไรเพราะว่าผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย นะเป็นคนขี้กลัวจะไปนั่งกาบเรือด้านซ้ายเนี่ย นั่งปัสสาวะเนี่ยไม่มีใครเชื่อหรอกครับ นะพี่แตงเนี่ยพงศกรบอกผมเลยว่าแตงโมเป็นคนขี้กลัวแล้วก็ท่านจิรพัฒน์ภูมิจิตรก็พูดเองว่ากาบเรือเนี่ยทั้งสองข้างน้ำมันท่วม แล้วน้องแตงโมจะไปนั่งกาบเรือแล้วไปนั่งปัสสาวะได้ไงความเร็ว8 น็อตเนี่ยผมไปนั่งมาแล้ว นะปวดหลังแทบหัก แล้วถามว่าเดินไปเนี่ย บอกตรง เสียวครับ ไม่ใช่เสียวธรรมดาเสียวพิเศษด้วย นะดังนั้นเนี่ย ผมยังอยากให้ดูนะ น้องแซนแม่ขอร้องหน่อย นะน้องแซนแม่ขอร้อง นะ ไม่มีใครเชื่อน้องแซนแม่ขอร้องเลยสักคนหนึ่ง นะครับ ดังนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับว่า คนหนึ่งเนี่ยไปออกโหนกระแสจักรแร้เปียกเลย อีกคนหนึ่ง เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ในรายการโหนกระแส ผมนึกบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย วันนี้ มีคนเครียดเข้าโรงพยาบาล นะ ผมก็งงเหมือนกันว่า แค่อัยการอธิบดีอัยการภาคหนึ่งสั่งสอบเพิ่ม มีคนเครียดเข้าโรงพยาบาล นะครับ นี่แหละคือสิ่งหนึ่งที่ผมบอกให้เลยว่า ถ้าสอบตรงไปตรงมานะครับไม่มีนอกมีใน ตามที่ผมร้องขอความเป็นธรรม8ข้อ ผมมั่นใจเลยว่า สิ่งที่นายแซนพูด ไม่เป็นอย่างนั้นแน่นอน นะ รับรองได้เลยว่า มันจะประมาทยังไง5คนผมถามหน่อย ผมถามอัยการดาวหน่อยคุณร่างคำฟ้องเนี่ยประมาณ5คนคุณร่างผมฟังหน่อยดิ นายจ๊อบเนี่ย นะมันชงเหล้า แล้วมันจะประมาทยังไง นายแซนบอกนอนท้ายเรือแตงโมจับขาเรือตกเองแล้วจะประมาทยังไง โรเบิร์ตทิ้งลงน้อย บอกขับเรืออันนี้ยังพอก้อมแก้มว่าทำให้แตงโมตกท้ายเรือยังพอก้อมแก้ม นะนายปอผัดกันขับเรือนี่พอยังก้อมแก้ม กระติกมันต้องหาให้การเท็จ ทำลายหลักฐานอะไรเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยตอนแรกอ่ะ แล้วอยู่ๆมาบอกว่าประมาท กระติกประมาทยังไงผมยังงงเลย ผมไม่รู้นะแต่ว่าผมงงข้อหาของอัยการนนท์ ร่วมกันประมาท5คน ไม่รู้ดิ คิดไม่ออกบอกไม่ถูก แต่รู้อย่างเดียวว่าถ้าขึ้นศาลไป พวกนี้มีเฮ เฮไม่ใช่เฮละเฮที่ว่า ยกฟ้องหมดอ่ะ ผมไม่เชื่อเลยว่าวันนี้จะติดคุกสักคนหนึ่งถ้าคดีประมาทนะ ยาก คุณบอกว่าโอ้โหคุณใส่ข้อหาโน่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย ผมพูดให้คุณฟังนะ วัตถุออกฤทธิ์นายปอก็บอกแล้วว่ากินหลังเกิดเหตุ3วัน เนี่ย ข้อต่อสู้เขากินหลังเกิดเหตุ3วัน คุณบอกว่าไม่ได้ใส่เสื้อชูชีพนายจ๊อบก็ใส่เสื้อชูชีพ แล้วไม่ใส่ยังไง ผมถามหน่อย บาดแผลเต็มตัวทั้ง5คน หมอนิติเวชก็บอกว่าไม่ได้เกิดขึ้นจากแตงโม แต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่าบาดแผลทั้ง5คนคนหนึ่งหัวปูดคนหนึ่งแขนช้ำคนหนึ่งมีรอยถลอก นะแต่ทำไมหมอนิติเวชบอกว่า ไม่ได้เกิดขึ้นบนเรือแล้วมันเกิดขึ้นจากอะไรครับทั้ง5คน บางคนแขนช้ำโดนถลอกปอกเปิกเนี่ย แล้วมันเกิดจากอะไรครับคุณหมอหน่อยผมถามหน่อยคุณหมอคนสวย นะว่าทั้ง5คนเนี่ยบาดแผลเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างไร ทุกๆเรื่องเนี่ย มันมีข้อพิรุธสงสัยทั้งนั้นแหละนะครับนะ คนบอกว่าอยากดูคลิป ถ้าคุณอยากดูคลิปมาดูกับผมส่วนตัวครับนะมาดูผมส่วนตัวได้นะครับแต่ว่าจะให้ผมเปิดให้คุณดูทางจอไม่ได้ นะเอางี้ดีกว่า2วันเนี้ยผมไปอีสานนะครับนะไปภาคอีสาน นะ ก็ต้องรู้นะผมไปทำอะไรนะครับนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเจอผมที่ภาคอีสานขอดูได้นะให้ดูนะครับแต่ไม่ให้ถ่ายรูป นะครับใครอยากดูคลิปคราบเลือดดูได้ผมให้ดูแต่ไม่ให้ถ่ายรูปแค่นั้นเอง